มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณป้าร่ำไห้ สามีเสียชีวิตไม่ได้รับเงินฌาปนกิจ อบต.ระบุขาดส่งหนึ่งบาทค่ะ วันที่ เจ็ด มิถุนายน หกสาม ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะคะ ชาวบ้านได้ร้องเรียนขอให้มีการตรวจสอบขอความเป็นธรรม ให้กับครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้รับเงินฌาปนกิจ หลังสามีเสียชีวิตค่ะ นางคำปานศรีทรางอายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวตำบลบริบูรณ์ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เปิดใจทั้งน้ำตาว่าสามีเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมานะคะ จัดงานศพเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าครอบครัวยังไม่ได้เงินที่เข้าร่วมโครงการฌาปนกิจขยะจำนวน สองหมื่นสามพัน บาทจากอบต.บริบูรณ์นะคะ เมื่อสอบถามก็ได้รับคำตอบว่าไม่จ่ายเพราะว่าเป็นสมาชิกที่จ่ายเงินไม่ครบ ขาดไปจำนวนหนึ่งบาทค่ะ ตนเข้าเป็นสมาชิกโครงการฌาปนกิจขยะตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยระเบียบที่ทราบก็คือสมาชิกต้องจ่ายค่าแรกเข้าคนละ สามร้อย บาท ทยอยจ่ายให้ครบในช่วง สี่ เดือนแรกนะคะ ซึ่งเมื่อจ่ายครบเรียบร้อยแล้วก็จะคุ้มครองทันทีและต้องจ่ายทุกเดือนตามความเหมาะสม ห้ามขาด ถ้าสมาชิกขาดหรือว่าการจ่ายเงิน สิทธิในการเป็นสมาชิกก็จะขาดเช่นกันค่ะ เพราะว่าเงินดังกล่าวเป็นเงินสะสม หากสมาชิกหรือว่าคนในครอบครัวของสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินฌาปนกิจจากโครงการดังกล่าวทุกรายค่ะ นางคำปานเล่าต่อว่าที่ผ่านมาจ่ายเงินตามระเบียบมาตลอดก็คือทุกวันที่ สิบสี่ ของทุกๆเดือนนะคะ สมาชิกจะนำส่งเงินเข้าโครงการที่มีกรรมการเป็นผู้รับไปดูแลต่อ ตนเองจ่ายทุกเดือนเดือนละ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย บาท มาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนล่าสุดได้จ่ายเงินเข้าโครงการ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวน สองร้อย บาท และเมื่อสามีเสียชีวิตกลับไม่มีการจ่ายเงินให้ จนต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้านมาจัดงานศพให้สามีของตนเอง เมื่องานศพเรียบร้อยจึงไปทวงถามที่อบต.แต่ไม่มีใครให้คำตอบได้กระทั่งเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม อบต.มีการเรียกประชุม กรรมการและผู้ดูแลโครงการอบต.บริบูรณ์ ในที่ประชุมสรุปการจ่ายเงินฌาปนกิจด้วยการยกมือในที่ประชุมนะคะ ซึ่งมีคนยกมือสนับสนุนให้จ่ายเงินจำนวน แปด ราย อีก สิบห้า รายไม่ให้จ่ายค่ะ จึงได้สอบถามในที่ประชุมว่าด้วยเหตุผลใดจึงไม่จ่าย มีคนบอกว่าเงินสะสมขาดไป หนึ่ง บาท จึงไม่ได้รับเงินมาค่ะ เมื่อรู้ว่าไม่ได้รับเงิน จึงขอเอกสารจากเจ้าหน้าที่อบต.มาให้ลูกแล้วก็เพื่อนบ้านตรวจสอบ พบว่ามีการฝากเงิน เข้าโครงการตามวันแล้วก็เวลาที่โครงการกำหนด และมีการถอนครั้งละ ยี่สิบถึงแปดสิบ บาท ซึ่งตนเชื่อว่าเป็นการถอนเพื่อจ่ายเงินฌาปนกิจให้คนเสียชีวิต และพบว่าในเอกสารเดือนมีนาคมยอดเงินของตนเองติดลบ หนึ่ง บาท ต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสาม ฝากเงินไป หนึ่งร้อย บาท มีการถอน หกสิบ บาท แล้วก็ถอนติดต่อกันอีก สี่สิบ บาทค่ะ ทำให้มียอดติดลบ หนึ่ง บาทตามเดิม ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ฝากเงินเข้า สองร้อย บาท ถูกหักไป หนึ่ง บาท เหลือยอดสะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท นอกจากนี้ยังถูกลบชื่อออกจากการเป็นสมาชิกโครงการอีกด้วยนะคะ จึงอยากฝากสื่อมวลชนหาความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเราด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ